มันทำอยากยาก
โอเคนะครับ
ไม่เป็น
วันนี้นะครับเราจะมาคลิป
โย
อ่าแกล้งคน
ไอ
กันนะครับ โอเค ไหน ไหน คนนี้เล่นทีวีก็
รู้
นะครับ
ไม่อันนี้
Say hi.
ปึ๊บปึ๊บอืม
ตรงนี้ดูข้างบนเหมือนเดิม
ต่อไป
นะ
อืม
นี่ นอนดูข้างบนเหมือนเดิมนะ
อืมคนนี้ก็ไม่เว้นเราจะเอาคนนี้เอาไม่เป็นไร
เองนอนดูข้างบนเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ทำไมเองไม่นอนข้างล่าง
ฮะ
ทำไมเองไม่นอนข้างล่าง
เนียบ นี่เลยทีวีอยู่ นี่ นะ
ก็สามเ
<laughs>
ไม่ใช่
โอ้ย ไหนดูนี้ดิโอเค อืม
ก็ออก
แล้วแล้วไอ้นี่ผิดนะ
นะ
ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมอุ้ยคุณออฟไลน์หมดเลย อีกไหมอ่ะนี่มี
ก็ดูคุยกับเพื่อน คุยเขาคุยผ่านเน็ตกัน
เอ้ย
เอาอยู่ทอกระบา
โอ้ย เอ่อนี่กัน
แล้วเองจะดูหนังเรื่องไอ้นั่นไหม
หนังเรื่องไหน
มันมีย่ามันมันชอบไอ้นั่นนะพอ
ไหนด้วย
พอมันเห็นกระต่ายแล้ว มัน แล้วก็แล้วก็มันวิ่งไป แล้วแล้วมันเห็นที่มันอยู่ไอ้ต้นไม้
โอ้
มันพอมันมองไปมันไปเห็น
โอ้ โอ้ย
พอตกไปก็
อืม
มันเห็นยาใส่หัว
อืม
พอพอพี่กินยาหลายอัน เป็นตัวเล็กๆตัวเล็กเท่าเนี้ย
อะไรตัวเล็ก
เท่านี้
โอ้ยตลกว่ะ ว้า อะไร
แล้วมันก็ถึงจะตายแล้วก็ถึง
เอาให้ครับเอาเอาดัง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ต้องเข้าคุกไปแก
เขาอะ มีเขาเนี่ยชอบดูโอคุงกว่าเอง
อื
อืม
โอคุงไม่มีเอา
ม
เอาโทรศัพท์พ่อมา
เอ่อนี่ก็ได้แล้ว
อืม
แล้ว
ไอ้หัวเราะทำไมคุณ
ไม่
อ๋อกดผิดเนาะ
แล้วเองกดได้ยังไงเองพูดถึงไม่ได้
อืม โอ้โหดูเค้กมาแล้วสักกายขออายุ
คือเราจะบอกว่า
เออ
อืม
เออ เออ
อืม
เอาเฟซบุ๊ก
เพื่อนโดน
เออ
เฮ้ยอะไรเนินใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่นะโซโล่ มันได้มันได้
แล้วเองว่าเขาไม่มาแบบ
เออ มีเพลงไหมมีเพลงไหม
เองว่าเขาไม่มีการ
อ่านี่ล่ะโอเค
ได้
เองว่าเขาไม่มีการอยู่ที่ไหน
อืม
เหลือที่นี่เราไหม
อืมเอ้ยไม่อ่อนเว้ย
ฮะไม่มั่ว
สิ่งจุม อันนี้กัน ทำหน้ารอ มันทำหน้ารอต้องเจอ มันทำหน้ารอมันทำหน้ารอ ทำหน้ารอแบบนี้ต้อง